สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาดูโคมไฟของอีเกียนะครับซึ่งโคมไฟนี้นะครับผมซื้อมานานแล้วนะครับตอนแรกซื้อมาอันนึงก่อนนะครับแล้วคราวนี้เนื่องจากว่าสวยแล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับตอนแรกเนี่ยซื้อสีเหลืองมาก่อนนะครับแล้วก็ต่อมาก็ค่อยซื้อสีน้ำเงินนะครับซื้อตามโลโก้ของอีเกียนะครับราคาตอนนั้นนะครับที่ขายอยู่ก็คือประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับอีเกียเขามีโปรโมชั่นนะครับราคาก็จากสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับลดลงเหลือสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจโคมไฟแบบนี้นะครับก็รีบไปหาจับจองกันได้นะครับโคมไฟ tertial อันนี้นะครับมีหลายสีด้วยกันนะครับก็จะมีสีดำสีขาวสีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินนะครับค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นหลอดของเขานะครับเนี่ยก็ เดี๋ยวผมถอดหลอดให้ดูนะครับ นี่หลอดก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ใช้หลอดของอีเกียเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เราก็หมุนเข้าไปได้ง่ายๆเลยนะครับอ่าเดี๋ยว ก่อนจะหมุนเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนี่จะเป็นโคมออกมาแบบนี้เลยนะครับ ถอดได้นะครับเขาก็จะมี ตรงนี้จะเป็นรอยบุ๋มอยู่นะครับสังเกตง่ายๆนะครับแล้วก็ตรงด้านหลังนี้ก็จะมีรอยหยักอยู่นะครับ เราก็เอาเข้าไปแบบนี้นะครับ อ่าพอดีใช้มือเดียวนะครับ นี่นะครับก็หมุนไปเลยครับ วิธีล็อกก็หมุนนะครับก็อยู่แล้วครับ แล้วเราก็ใส่หลอดเข้าไปนะครับตอนนี้ที่บ้านใช้หลอดไฟของอีเกียนะครับเปลี่ยนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับอย่างเช่นโคมไฟในห้องนอนนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นของอีเกียหมดเลยนะครับ นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าราคาไม่แพงนะครับ หลอดละสามสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะครับสี่ร้อยลูเมนแล้วก็ห้าวัตต์นะครับใช้งานได้นานเลยนะครับเป็นขั้วแบบ E ยี่สิบเจ็ด นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงนะครับก็สามารถใช้งานได้นานเลยนะครับเดี๋ยวเราใส่หลอดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ หลังจากใส่หลอดเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดหลอดไฟให้ดูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บิดได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสปริงนะครับก็ ยืดได้โยกได้นะครับแล้วก็ หักหัวได้เยอะเลยนะครับ นี่นะครับเอียงซ้ายเอียงขวาหมุนขึ้นบนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหมุนอันนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับตอนกลางคืนนี่จะสว่างมากเลยนะครับขนาดแค่ห้าวัตต์นะครับ ที่ผมชอบเลยนะครับเพราะว่าเขาสามารถปรับได้เยอะนะครับขาตัวนี้นะครับก็คล้ายๆขายึดไม้นะครับที่เราเห็นทั่วไปนะครับแต่ว่าของอีเกียงานเขาก็ค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับผมวัดแล้วนะครับสายไฟนี้นะครับมีความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับการปรับวางฐานตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ยึดเจาะผนังนะครับเพื่อที่จะทำโคมไฟแบบนี้นะครับเขาก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับก็คือเอาตัวนี้นะครับหนีบไปที่โต๊ะนะครับนี่นะครับถ้าหากว่าจะยึดที่โต๊ะนะครับก็เสียบตรงนี้นะครับแล้วจากฐานตรงนี้เราก็เปลี่ยนมาเสียบตรงนี้แทนนะครับถ้าหากว่าจะยึดกับโต๊ะทำงานนะครับโดยใช้ตัวนี้เป็นตัวล็อกที่ขอบโต๊ะนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับสำหรับยึดกับโต๊ะทำงานได้นะครับนี่นะครับแล้วก็เสียบเข้าไป คราวนี้ผมจะมาลองวัดตรงส่วนข้อตรงนี้ให้ดูนะครับว่ายาวกี่เซนติเมตรนะครับ สปริงเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับจากตรงนี้นะครับมีความสูงประมาณ สี่สิบเซนติเมตรนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีความยาวประมาณ สี่สิบสองเซนติเมตรนะครับขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับจะมีความสูงประมาณ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับสำหรับโคมไฟอันนี้นะครับมาดูตรงขอบวงกลมด้านหน้าของเขาบ้างนะครับก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับโยกได้รอบเลยนะครับบางทีผมก็เปิดหันใส่กำแพงบ้าง แหงนขึ้นข้างบนบ้างนะครับเพราะว่าเขาปรับมุมได้เยอะเลยนะครับสาดขึ้นบนได้เลยนะครับขาปลั๊กไฟตัวนี้นะครับก็จะเป็นแบบขากลมนะครับเปิดสวิตช์นะครับ ไว้นะครับสวิตช์ก็ นี่นะครับ การปรับล็อกนะครับเมื่อเราได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วก็หมุนนะครับเขาจะมีตัวหมุนยึดตามจุดต่างๆนะครับสมมุติว่าเราจะปรับระดับนะครับความเอียงเท่าไหร่นะครับเราก็อยากจะให้แน่นหนามากขึ้นก็หมุนล็อกตรงนี้นะครับ ข้างบนนี้ก็สามารถปรับได้เช่นกันนะครับปรับเป็นความหนืดได้นะครับก็จะมีเกลียวหมุนตรงนี้นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับอีกด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็กดลงไปให้ พอดีเลยนะครับขอบก็จะมาสุดตรงนี้นะครับขอจบการรีวิวโคมไฟ Terion ของ IKEA ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ